สำหรับเจ้าสุดหล่อนะครับ Toyota Revo สี่ ประตู สองจุดสี่ อี คันนี้นะครับผมราคาค่าตัวนะครับตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กันที่อาระยะยนตรกิจสาขาเดชอุดมสองนะครับวันนี้เราก็มาพบกับหนุ่มอาระยะยนตรกิจคนขายรถอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับหนุ่มจะมีรถมานำเสนอนะครับให้ลูกค้าแฟนเพจทั้งบ้านนะครับได้รับชมครับว่าจะสวยจะหล่อแค่ไหนนะครับตามหนุ่มไปดูกันเลยครับไปครับ ครับผมนะครับวันนี้นะครับหนุ่มจะมีรถมานำเสนอนะครับผมตัวที่อยู่ด้านข้างหนุ่มนี้นะครับจะเป็นรุ่นไหนนะครับตามหนุ่มไปดูเลยครับนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น Toyota Revo นะครับสี่ประตูนะครับ สองจุดสี่ อี นะครับรุ่นความสูงมาตรฐานนะครับแล้วหนุ่มจะพาดูรอบคันครับว่าสวยหล่อขนาดไหนนะครับ สำหรับกระจังหน้านะครับตัวนี้เป็นโครเมียมออกแบบมาสวยงามมากดูเข้มแข็งนะครับ แล้วก็ ด้านข้างนะครับตัวนี้ไฟเลี้ยวนะครับ จะ built-in มากับกระจกมองข้างให้เลยนะครับดูสวยงามนะครับ สำหรับแม็กแล้วก็ยางนะครับตัวนี้ใหม่ๆนะครับมาจากโรงงานเลยนะครับผมเปลี่ยนยางใหม่ให้ทั้งสี่เส้นนะครับ เดี๋ยวพาหนุ่มพาดูรอบคันนะครับว่าจะหล่อเท่ขนาดไหนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับสี่ประตูครับเป็นจะเป็นรถครอบครัวนะครับสบายๆสำหรับไปปิกนิกนะครับพักผ่อนนะครับ ขับขับนิ่มๆนะครับ แล้วก็ด้านท้าย ด้านท้ายนี้จะมีกันชนกันชนท้ายให้ด้วยนะครับ เวลาขึ้นลงสะดวกสบายนะครับผม นะครับผม เดี๋ยวหนุ่มมาพาดูคอนโซลข้างในห้องโดยสารนะครับนะครับเริ่มตั้งแต่ ด้านข้างเลยนะครับตัวนี้จะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับมีปรับกระจกกระจกมองโค้งมองข้างให้นะครับแล้วก็ข้างในมีปุ่มฟังก์ชันนะครับควบคุมที่พวงมาลัยให้เลยนะครับ มีจงมีจอให้หมดนะครับ เครื่องเล่นสามารถเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ยู เอส บี เล่นได้หมดนะครับผมคอนโซลข้างหน้ากว้างๆนะครับหรูหรานะครับออปชั่นครบนะครับผม แล้วก็นะครับพวกโปรโมชั่นสรุปนะครับโปรโมชั่นท้ายคลิปนะครับตามหนุ่มไปสรุปโปรโมชั่นท้ายคลิปกันเลยครับไปเลยครับ ครับผมนะครับ หนุ่มจะมาย้ำสรุปโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้าสุดหล่อนะครับ Toyota Revo สี่ ประตู สองจุดสี่ อี คันนี้นะครับผมราคาค่าตัวนะครับตั้งขายอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยนะครับผมสำหรับโปรโมชั่นนะครับดีๆนะครับของรถกระบะนะครับตอนนี้แถมฟรีวัวหนึ่งตัวนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทนะครับแล้วก็รับประกันเครื่องยนต์และเกียร์นานสูงสุดนะครับหนึ่งปีนะครับผม แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะครับแต่ละเดือนนะครับเดือนนี้จะมีโปรโมชั่นดีมากนะครับผมแล้วก็หนุ่มฝากนะครับเบอร์ติดต่อนะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ติดต่อหนุ่มมาโดยตรงเลยนะครับแล้วก็ฝากแฟนเพจนะครับอาระยะยนตรกิจทุกสาขาด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ